สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง DevMill นะครับ เป็น ตอนนี้คลิปนี้เราจะมาพูดถึงหลังจากที่เราเลือกมุมมองเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปตัวอย่างนี้ก็จะเป็นมุมมอง third person หมายความว่ามุมมองบุคคลที่ สาม คือจะอยู่ด้านหลังตัวละคร ตามนี้ฮะ เมื่อเรากด play เราก็จะเห็นดังนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัวละครของเราวิ่งอยู่ในแมปที่ตัว Unreal Engine กำหนดมาให้นะครับ ทีนี้เราจะเพิ่ม NPC เข้าไปในแมปนะครับ คลิปนี้จะเป็นการเพิ่ม NPC เข้าไปในแมปดังนี้ครับ ให้เราคลิกที่มุมซ้ายคือ Content นะครับ แล้วก็คลิกขวาที่เมาส์สร้างโฟลเดอร์ใหม่นะฮะ โดยโฟลเดอร์ที่เรากำหนดเป็น NPC NPC แล้วกันนะครับ แล้วเราก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในโฟลเดอร์ NPC แล้วก็คลิกขวาอีกรอบนึง คลิกที่ Blueprint Class แล้วเราก็เลือกเลือกที่ Character ครับ ชื่อ Character เราก็ตั้งเป็น Blueprint บี พี ขีด underscore NPC แล้วกัน ใน NPC ขออภัยครับ ใน NPC นี่เมื่อเราดับเบิลคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นแคปซูลว่างๆ ให้เราเลือกที่ตรง Mesh นะครับ เพื่อที่จะใส่เลือกตัวละคร NPC ไป ทีนี้เราเลือกตรง Mannequin นะครับ เลือก Mannequin เข้าไป แล้วเราก็มาดูตรง Location กับ Rotation ซึ่งตรงนี้เราสามารถหมุนปรับได้นะครับให้เราเลือกตรง Location นะครับ เป็นลบเก้าสิบ องศาเพื่อให้ตัว NPC เนี่ยเข้าไปอยู่ในแคปซูล อันนี้ก็คือลบเก้าสิบองศานะครับ ทิศทางการหันหน้าของ NPC จะเป็นตามตัวอักษรสีฟ้านะครับ หมายความว่าถ้าในกรณีนี้เราเราไม่ได้ใส่ลบเก้าสิบตรงช่อง rotation เราใส่เก้าสิบเฉยๆตัว NPC ละครของเราเนี่ยจะหันไปทิศทางตรงข้าม ดังนั้นก็คือเราก็ใส่ลบเก้าสิบองศานะครับ หลังจากนั้นเรากด compile นะครับ แล้วก็ save นะครับ แล้วเราก็มาดูที่ map กดที่มุมซ้าย content ลาก NPC เข้ามา ทีนี้ตรงปุ่มคีย์บอร์ดเราให้กดปุ่ม F นะครับ เพื่อโฟกัสตัว NPC ที่เราสร้างขึ้น ทีนี้ตัว NPC เนี่ยหันหน้าไปด้านนู้นนะครับ ตรงนี้ฮะที่เป็นรูปจอย อักษรสีฟ้าหมายความว่าเวลาเรากด play ตัวละครของเราเนี่ยจะหันหน้าไปด้านนู้นนะครับ ซึ่งในตัว NPC ของเราก็จะหันหน้าไปด้านนู้นเช่นกัน ดังนั้น หลังจากนั้นนะครับ เมื่อ เมื่อเรากด ให้เรากดที่คีย์บอร์ด W นะครับ ก็จะเป็นลูกศรแบบนี้ ตัว NPC นั้นสามารถเลื่อนไปซ้ายขวาหน้าหลังได้นะครับ ถ้าเรากดปุ่ม E ตัว NPC ของเราก็จะเป็นการ rotation คือการหมุน ทีนี้เราก็หมุนหันหน้าใส่เวลาเราเล่นนะฮะ ถ้าเรากดปุ่ม R จะเป็นการเพิ่มสเกลของตัวละคร NPC นะครับ เมื่อเราเพิ่มสเกลแล้วเราก็กดตำแหน่งของสเกลของ NPC นะครับ ก็คือในคลิปนี้จะเป็นการขยายตำแหน่งของขยายขนาดของ NPC ทีนี้เราก็กด play วิ่งเข้าไป เห็นไหมฮะ เราก็จะเห็นแล้วว่าตัว NPC ของเราเนี่ยมีขนาดใหญ่ตามที่เราปรับนะครับ คลิปนี้ก็จะเป็นเบื้องต้นการปรับขนาดปรับไซส์การ add blueprint ของ NPC คลิปต่อไปก็จะเป็นการใช้ฟังก์ชันต่างๆกับ NPC ของเรานะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe คลิปให้ด้วยนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ จะได้เพิ่มคลิปใหม่ๆต่อไป ขอบคุณครับ